สวัสดีครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะครับ วันนี้ผมจะเอาเมนูยอดฮิตที่สามารถทำได้ทั่วโลกเลยนะ <laughs> นั่นก็คือปีกไก่ทอดนะครับ โดยส่วนตัวแล้วชอบ ปีกกลางไก่นะฮะปีกกลางไก่ทอด เพราะว่าเป็นส่วนที่กินง่ายนะครับ แล้วก็สุกเร็ว วันนี้แน่นอนนะครับ ผมจะเอามาทำกับหม้อทอดไร้น้ำมันนะฮะเคยทำมาอยู่แล้วหลายครั้งนะครับ รอบนี้เราจะใส่แป้งทอดกรอบเข้าไปด้วย ให้มันดูน่ากิน ลองมาดูซิว่า ปีกกลางไก่ทอดน้ำปลาเนี่ยแล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไปด้วยเนี่ยนะครับ มันจะอร่อยและก็น่ากินยังไงนะครับไปไปทำกันครับ มาถึงวัตถุดิบนะครับ แน่นอนมันจะต้องมีปีกกลางไก่นะครับ อันนี้ขนาด สามร้อยห้าสิบ กรัม นะฮะ มีผงปรุงรสนิดหน่อยนะครับ มีน้ำปลา พริกไทยนะครับ แล้วก็เกลือ นะฮะ สุดท้ายก็จะเป็น แป้ง ทอดกรอบนะครับ จะเอายี่ห้อไหนก็ได้เนาะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยเนาะ ใส่ผงปรุงรสไปเลยนะครับ เกลือนี่เราจะ โรยไปประมาณ ครึ่งช้อนชา นะฮะ แล้วก็ น้ำปลาเนี่ยผมจะใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะ พริกไทยก็จะโรยไปเลยนะครับ ก็ผสมให้เข้ากันเนาะ ทีนี้ก็จะเป็น แป้งทอดกรอบนะครับ ผมจะใส่ไปประมาณ สองทัพพีเลยประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้เราก็ คลุกเลย พอเห็นว่าเครื่องปรุงมันเข้าไปอยู่ในแป้งที่เราแบบ ผสมแล้วเมื่อกี้เนี่ยก็น่าจะโอเคแล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ เจ้าหม้อทอดกันนะครับ ผมจะเอาใส่หม้อทอดแล้วนะครับผมจะเอาด้านที่มัน ไม่ใช่หนังดังนี้นะเอาด้านด้านเนื้อเนี่ยขึ้นก่อน นะฮะ เดี๋ยวเราต้องกลับด้านนะครับเราก็เอาด้าน นี่นะครับเอาไปใส่ในหม้อทอดนะครับ รอบแรกผมจะปรับไฟมาที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับเวลา สิบห้านาทีครับ หลังจากครบสิบห้านาทีแล้วนะครับ เราก็จะมาดูกัน อืม มันก็สุกในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าทีนี้เราจะต้องพลิกอีกด้านหนึ่งนะฮะผมจะเอาด้านที่มันมีหนังสวยๆเนี่ยขึ้น พลิกทั้งหมดเลยนะครับ ระวังเนาะอันนี้มันจะร้อนหน่อย อ่า ถ้าเราเอาด้านนี้ไว้ทีหลังเนี่ยนะครับมันก็จะออกมาสวยๆหน่อยเนาะอ่ะ ปุ๊บ แล้วเราก็จะปรับไฟมาสองร้อยองศาเลยนะครับอีกประมาณสิบนาที โอเค ครบเวลาสิบนาทีนะครับหลังจากปรับไฟเป็นสองร้อยองศาแล้วนะครับ ว้าว ดูสีสวยเลยนะครับ ไปเอาไปใส่จานแล้วเราจะลองชิมให้ดูเนาะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไก่ทอดนะฮะด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับอันนี้ต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่งถึงจะเอามาชิมให้ดูเพราะว่ามันร้อนมากเลย นะครับ ใช้ไฟที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาสิบห้านาทีแล้วก็ต่อที่สองร้อยองศาเวลาสิบนาทีนะฮะ ข้างในสุกข้างนอกกรอบมากเลยครับ อันนี้คือแบบ เหมือนกับที่เคยไปกินร้านอาหารเป๊ะๆเลยและเป็นร้านที่ชอบด้วย นะครับ สูตรนี้ไปทำนี่รับรองเลยอันนี้อร่อยอร่อยจริงๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามให้กับ Family Man พ่อบ้านงานครัวใต้คลิปนิดนึงนะครับแล้วก็ยังมีเมนูที่จะทำกับหม้อทอดไร้น้ำมันรออยู่อีกเพียบเลยนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม